สวัสดีวิถีธรรม วัดป่าภูรังอำเภอจังหวัดชัยภูมิ พุทธสถานแดนสงบทางพ้นทุกข์ของชีวิตวันนี้กำลังเดินทาง ท่องเที่ยว สั้นๆแถวนี้แหละไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เออเนี่ยกำลังเดินทางเนี่ยโอ้รถข้างหน้าก็วิ่งเข้ามาไม่รู้จะชนกันเปล่าเนี่ยนะ โอ้เนี่ยเนี่ยโอ้ยเนี่ย ไม่ชนไม่ชนไม่ชน อ่าต่างคนต่างไปอ่าโชคดีด้วยอีดำเหรอ อ่าตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไม่รู้ไปไหนนะครับ อ่าดูแล้วกันว่าตรงนี้คือที่ไหนใครรู้ช่วยคอมเมนต์ตรงใต้คลิปหน่อยเด้อ แชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อย อ่าตอนนี้วูบวาบวูบวาบแล้วจะค่ำแล้วเนี่ยลองดูคลิปใหม่อีก เมื่อสักครู่วิดีโอมันกมันหยุดมันไม่เดิน ก็เลยลองถ่ายคลิปใหม่ตอนนี้กำลังรถกำลังวิ่งอยู่เลย ไม่รู้ตรงไหนเนาะ เนี่ยรถวิ่งเต็มถนนเลย อ่า ไม่รู้จะพากยังไงนะ ไม่พากแล้วล่ะ ดูแต่ภาพก็พอ แยกตรงไหน มันจะค่ำแล้ว เมื่อสักครู่อัปโหลดวิดีโอมันไม่ได้เอาเอาเอาคลิปใหม่ลงอีก ตอนนี้เดินทาง เดินทางจะกลับแล้ว ขามาไม่ได้บันทึก พอเปิดดูบันทึกไม่ได้ บันทึกใหม่ ตอนนี้ท่านก็กำลังรับชมรับฟังช่องวิถีธรรมวัดป่าภูรัง ช่อง YouTube ของวัดป่าภูรังเด้อใครเข้ามาก็ช่วยแชร์หน่อย ช่วย subscribe ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อย ตอนนี้ทางเส้นไหนเนี่ย กำลังเดินทางทำทางใหม่ ใครรู้มั่ง ภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าเนาะบอกด้วยเด้อ เนี่ยรถกำลังวิ่งเลยเนี่ยทาง ทางสร้างใหม่ ทางสร้างใหม่ทางสร้างใหม่รถก็กำลังวิ่งอยู่ มืดแล้ว ไฟรถเริ่มเปิดแล้ว แต่ดูในกล้องใสนะ เหมือนจะตอนกลางวันแต่ไม่ใช่หรอก นี่ค่ำแล้ว กล้องมันจะมันจะใส แต่ภาพจริงๆมันก็จะไม่ไม่ใส แต่กล้องมันจะชัด แต่เวลามาดูรูปก็จะไม่ชัดเพราะมันค่ำแล้ว รถหน้าก็จะเลี้ยว รถหลังก็จะแซง ตรงนี้แยกไหน ใครรู้มั่ง ใครรู้มั่งแยกไหนเอ่ย เนี่ย ถึงแล้วนี่แยก รถคันขาวจี้ดาก เดี๋ยวไปให้พ้นคันขาวก่อน เราจะเข้าเลนซ้าย คันหลังจี้ดากเรา อ่า ตอนนี้เรามาอยู่เลนซ้ายแล้ว ไม่รู้ที่ไหนเนาะเลนซ้าย เนี่ยรถเร่งวิ่งเลนขวา เรามาเลนซ้ายแล้ว ตอนนี้รถก็ไม่ไม่ไวนะ ตอนนี้รถวิ่งที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งไม่ไว วิ่งที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้เดินทางจะกลับวัดแล้วเนี่ย มาธุระ พาโยมมาทานข้าว ทานข้าวแลง ตอนนี้จะกลับแล้ว ตอนนี้ถึงไหนแยกไหนไม่รู้เนี่ย ฟ้าก็มืดแล้ว นี่แหละการเดินทางเนาะ วันนี้ก็ถนนโล่ง ไม่มีรถ รถไม่ค่อยมีวันนี้ถนนโล่งเลย รถไม่ติด ไม่มีรถ แต่รถมอเตอร์ไซค์คันเดียววิ่งนำหน้าอยู่เนี่ย อ่า ใครเข้ามาดู ก็ ช่วยบอกหน่อยตอนนี้อยู่ที่ไหน มีรถมาบ้างแล้ว แซงไปแล้ว นี่จะแซงมอเตอร์ไซค์ เข้ามาเลนขวา เลนขวามันดี ถ้าเลนซ้ายมันทางไม่ค่อยดี กลับมาเลนซ้ายแล้ว มาเลนซ้ายรถวิ่งช้าได้ อันนี้ถึงตรงไหนเนาะเนี่ยเนี่ยไฟแสงจันทร์เต็มเลย ค่ำแล้วเนี่ย เวลาตอนนี้หกโมงสี่นาที ของวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า อ่า ตอนนี้ก็ เอาบรรยากาศการเดินทางสดๆ มาฝากผู้ชมผู้ฟัง ไม่รู้จากไหนที่ไหนถึงไหน รถวิ่งอยู่ตอนนี้ ภาพชัดหรือเปล่า เสียงชัดหรือเปล่า ช่วยบอกด้วยเด้อ เสนอแนะนะ
โอ้โทรศัพท์เป็นจั่งซี้เอง
เสนอแนะ เสนอแนะ
บ่มีเพลงเปิดเด้ออาจารย์
เสนอแนะหน่อย อ่า มีรถแซงไปคันแล้ว
ฮะ เออ
มีรถคันแซงไปคันแล้ว วันนี้รถไม่เยอะนะ
อาจารย์ อาจารย์บ่มีเสียงอาจารย์
วันนี้รถไม่เยอะเลย นี่รถไม่มาก
อาจารย์บ่มีเสียง
จะค่ำแล้ว อ่า มอเตอร์ไซค์แซงไปอีกแล้วครับ อันนี้ก็ถ่ายคลิปบนรถเนาะวันนี้
อาจารย์ล็อกไว้
ถ่ายคลิป บนรถเลย วันนี้ คลิปสดๆ
บ่มีเสียง
บรรยากาศก็จะค่ำมืดแล้ว
ฮะ อือ
อ่าตรงนี้ที่ไหนเนาะเนี่ยเนี่ยดูดูป้ายใครดูทันมั่งเออเนี่ยเนี่ย เออ
บ่มีเสียงอาจารย์
อันนี้เข้าโค้งแล้วอันตรายโค้งตรงเนี้ย
ไม่มีเสียงเลย
เนี่ยใครรู้มั่งถนนเส้นนี้อยู่ที่ไหน ในชัยภูมิเรานี่แหละในอำเภอเมือง อันนี้เราจะ จอด ตรงที่พักรถนิดหนึ่ง จอดที่พักรถตรงนี้ใครว่าที่ไหน ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยเด้อเนี่ยที่ไหนตรงเนี้ย ใครเคยมาบ้าง น่าเที่ยวนะตรงนี้ดอกไม้เขาสวยเลยใครไม่เคยมาเที่ยวก็แวะมาเที่ยวได้ มีห้องน้ำสะดวกสบาย มีม้าหินอ่อนนั่งจิบกาแฟ เดี๋ยวจะจอดตรงด้านหลังรถพ่วงเนี่ย นี่แหละจอดให้ดูบรรยากาศหน่อยเนี่ยเห็นไหมถังขยะก็มีนั่งฉันกาแฟกินกาแฟก็ได้ รถพ่วงจอดแล้วเราก็จะจอด ดากรถพ่วงนี่แหละ เออเนี่ยถึงไหนล่ะ เห็นไหมบรรยากาศ อ่าเอาแค่นี้แหละเนาะคลิปนี้ ลองลองลองดูเฉยๆเพราะคลิป